ป๊า
ป๊าดเป็นตาแซ่บคัก
ด ซิมมันก็น้องอุ้ม ป๊าดน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บให้ แซ่บเนาะอุ้ม
อุ๋มอิ๋มคุณคือจังซี่
เอาอุ้ม เมื่อฉันซิมบังคนละคำก่อนซื่อๆแม่อุ้ม
แม่น
ไหนมึงคุณคือว่าสิตามใจฉัน
เอาก็ตามใจแล้วได้นี่อุ้มนี่ปลาส้มเพียแถมฮอตน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเอาอย่างอีก
เอา
มันผสมยังซี่คุณ
บ่แม่นอุ้ม ตอนมันสดๆน่ะมันก็สีส้มอยู่แต่ว่าเมื่อฉันหนึ่งสีมันก็เลยจางแม่อุ้มมันก็ส้มอยู่
แม่ซุมฉันบ่ได้ตัวเด้
มันว่าเป็นปลาสมอันนี้คุณปลาสมที่เขาไม่ยัดสมแม่ที่เขาเอาท้องเอากระเทียมยัดท้องมันนี่เมีย
เอาแม่อุ้ม
มันนั่นว่าสิตามใจฉัน
ซุมฉันบ่ฮู้แม่อุ้มอันนี้กับปลาส้มคือกันก็สั่น ก็สั่นมื้อนี้คนกินปลาส้มแบบนี้ไปก่อนเด้ออุ้ม มื้อหลังจะกิน
แม่น เมื่อฉันให้กินก่อนเลย
แม่แซ่บคือกันเอา
มาอุ้ม ยิงชุบ
ไปไป
ไป
เอาอุ้ม
ศูนย์
ยังบ่เศร้าเครียดให้ซุมฉันอยู่ตี
บ่ แต่ยังว่าฉันว่าอยากกินป่านี่ป่านี่
เอาอุ้มก็มาฉันบ่รู้แหม
แม่นซุมฉันได้เฮ็ดแล้วแม่อุ้มปลานี่ก็แซ่บคือกันปลารุ่นจะกิน
ก็ได้สั่น แต่ว่ามื้อนี้มุคุณเมียนเด้อฉันบ่เมียนเพราะฉันบ่อยากป่านี่
ก็ได้สันอุ้ม คันคุณกินอิ่มแล้วคุณเมียบานเลยเดี๋ยวซุมฉันเมียนเอง
โอเค ตามนั้น
โอเค ป๊าดทำไงแท้